Come on. All right. It's the look in your eyes telling me the time is right for the move I'm gonna make before the sun rises tonight.
ยำหอยสองปูปลาร้าหนึ่งสวยสวยหนึ่งเหนียวสองเหรอคะสวยหนึ่งเหนียวหนึ่งหรือว่าสวยหนึ่งเหนียวสอง
สวยหนึ่งสวยหนึ่งเหนียวหนึ่ง
Right now, it's our time. Turn it on, you're in the zone, moving like a rolling stone. Soon as we are all alone, we'll get it on tonight. Everything you wanna do is everything I'll do to you. One thing I know is true, we'll get it.
สวัสดีครับอยู่กับช่องหนุ่ม Upgrade นะครับ วันนี้หนุ่มพามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับโอ้ร้านนี้จะมาถ่ายหลายรอบมาก แต่พอมาปุ๊บของหมดร้านปิดโอ้โหลำบากมาก แต่ครั้งนี้ครับ มาโดนจนได้ มาบุรีรัมย์ครับ ต้องผ่านมาแวะร้านนี้เลย ร้านส้มตำเจ๊น้อย สะพานยาว ใช่ไหมเจ๊น้อยสะพานยาวนะฮะ
ยาวหรือขาว
สะพานเดี๋ยวนะ
<laughs> สะพานยาว
สะพานยาว เจ๊น้อยสะพานยาวครับ ร้านนี้ของเด็ดของดีครับ นี่เลยดูนี่ฮะ ของเด็ดนี่ต้องส้มตำนี่เราสั่งส้มตำปูปลาร้าไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เลยยำหอยแครงครับ โอ้โห
เขาก็ดูเหมือนยำหอยแครงทั่วไปนะคะ
ใช่แต่ว่าที่เด็ดคือรสชาติและก็ความสด
ทีเด็ดทีเด็ดจริงๆเพราะว่ามีสองจาน
ที่เด็ดเลย สั่งไว้เลยฮะเผื่อไว้เลย2 จาน และอีกอย่างหนึ่งนี่ปีกไก่ย่างครับ นี่สุดยอดนะฮะโอ้โหร้อนๆเลยมาร้อนๆแล้วก็ให้น้ำจิ้มนี้มาด้วย นี่ครับ แค่นี้ก็สุดแล้วร้านนี้เจ๊น้อยสะพานยาว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ นี่นะเรามาโดนทีเด็ดเขาเลย อันนี้ค่อนข้างจะหากินยากนะฮะแนวนี้ยำหอยแครงสดๆแบบนี้
เดี๋ยวนะคะโอ้โห
เป็นสีสันไหม
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะอ้าว
ลองดูเอาไปเลย
คุณกินหมดไหมเนี่ย
กรุบมากหอยแครงสดมาก ตามด้วยไหลบัวฮะรสชาติมันเผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีนะ แล้วก็หอมปลาร้าหอยแครงเด้งกรึบดีอ่ะยอดร้านของคุณอุ้มฮะตำปูปลาร้า
นัวไหม
เด็ดที่ปลาร้า เข้มข้นมาก นัว ดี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  นี่ฮะ
มันก็เหมือนไก่ธรรมดาทั่วไปนะ
มันธรรมดาแต่มันอยู่ที่การหมัก
อะไร
และการย่างดูดิ <coughs> ย่างกำลังดีฮะ
กินเพลินใช่ไหม
ร้อนๆ
กินแบบไปได้เรื่อย
มันหมักพอดีอ่ะ นะฮะ
ๆคุณกระซิบกับใครอีกแล้วอ่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะ
คุยกับแม่ซื้อเหรอ โอ้ พูดกับใครอ่ะ พูดดังๆหน่อยสิ
ไข่ตรงข้าง
ทำไมไม่กินอยู่บ้านนะ
ยอด ไก่เขาย่างดีมากโอ้ ร้อนร้อนร้อน หมักดี ย่างดี สุดยอด
จะหมดไปแล้วนะคะจานนึง
ติดใจมาก ไก่สุดยอดมาก นี่วิธีการลอกครับ แล้วก็ดูมาก่อน เหลืออย่างนี้ฮะ นัวมาก
เหลือให้หนูด้วย
เริ่มจานใหม่เริ่มจานใหม่ เด็ดมาก <coughs> ต้องสั่งมาทีละสองฮะเดี๋ยวมันขาดตอน
สองจานนะคะเนี่ย กินเลยค่ะน้าหนุ่มกินเลยค่ะ มีอยู่นี่มีเมนูหลากหลายนะคะ ก็จะเป็นเน้นแบบตำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากยำอร่อย
ร้านมาเส้น <coughs> ถนนสุนทรเทพครับ ร้านส้มตำเจ๊น้อยสะพานยาว หรือว่า search ดูในเน็ตก็เจอ search นะฮะ ร้านส้มตำเจ๊น้อยสะพานยาวนะ หาไม่ยาก
ไก่อร่อยจริง
ดู
เนื้อแน่น
มัน เขาหมักดีอ่ะแล้วก็ย่างดีด้วย <coughs> มีพวกหมูยอมีพวก ปลาดุก แต่กลัวกินทั้งหมดนะ
กินเลยค่ะ
คือสั่งแต่ไก่มา
มีส้มตำด้วยนะคะส้มตำก็อร่อยค่ะ กินให้หมดเลยนะคะนี่เป็นของคุณหมดนะคะ รับผิดชอบด้วย
ไม่ต้องห่วง <coughs> หมดแน่นอน
แต่ยำอร่อยมากอ่ะ ยำอร่อยจริงๆแซ่บซีด
ดูดิดูดิ มันสดอะ
ละมุน
อือหือ
ไป
โอ้โห
ทุกอย่างกำลังจะหมดเกลี้ยงนะคะ
แซ่บจริงแซ่บจริง นี่นะ
ยำอันนี้เรามาจานสองจานสุดท้ายใช่ไหมคะ
สุดท้ายเลย
ดีนะมาถึงทัน
ตอนนี้ <coughs> บอกเลยว่าตอนนี้ <coughs> เวลาบ่าย 2ของหมดแล้วแล้วก็คนเริ่มหมดแล้ว บ่าย 2นะฮะถ้ามาเที่ยงหมดสิทธิ์โต๊ะเต็มหมด อื้อหือ มันสุดยอดเลย สุดท้ายด้วยกัน หลุดมาอย่างนี้นะฮะ อื้อหือ ข้าวหมดถ้วยวันนี้ อืม อืม หยุด10 นิ้วเลย
เขามีช้อนมาให้นะ
สุดยอด ร้านนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแนะนำเลยเส้นถนนสุนทรเทพนะครับร้านส้มตำเจ๊น้อย สะพานยาวโอ้โหร้านนี้เด็ดจริงอะไรจริงครับต้องมาโดนให้ได้ นะครับสุดท้ายก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าหนุ่ม Upgrade ด้วยนะครับลาไปก่อนครับบุรีรัมย์ เจ๊น้อยสะพานยาวสวัสดีครับ
Turn it on, you're in the zone, moving like a rolling stone. As soon as we are all alone, we'll get it on tonight. Everything you wanna do is.